สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีสิงห์นะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนที่สี่ของปีนะครับ เป็นช่วงของปีใหม่ไทยนะครับหรือช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับ ในการโคจรโยกย้ายของราศีในเดือนนี้นะครับเมษายนเนี่ยค่อนข้างจะมากพอสมควรมีการโคจรย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงครับน้อยกว่าเดือนที่แล้วหนึ่งดวงนะครับและมีดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศีสองรอบด้วยนะครับ ก่อนอื่นอธิบายก่อนว่าหลายๆคนคงจะงงแล้วก็แปลกใจว่าทำไมดาวพุธนั้นโคจรสองรอบต่อหนึ่งเดือนบ่อยครั้งมากตกลงวงโคจรเขาหรือระยะเวลาการโคจรของเขาเนี่ยหนึ่งราศีเนี่ยเท่าไหร่กันแน่นะครับตามจริงเนี่ยดาวพุธใช้เวลาการโคจรหนึ่งเดือนต่อหนึ่งราศีนะครับเท่ากับ ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยสามดวงเท่ากันหมดนะครับแต่ ที่เห็นปรากฏว่าย้ายสองรอบสองรอบบ่อยๆเนี่ยเพราะเนื่องจากดาวพุธเนี่ยมีวงโคจรสั้นนะครับอยู่ใกล้โลกและดวงอาทิตย์มากหมายถึงว่าวงโคจรอ่ะเขาอยู่ใกล้โลกกับดวงอาทิตย์มากจึงทำให้ วิ่งเร็วกว่าคนอื่นเขาช้ากว่าคนอื่นเขา คือมันมีการพักเสร็จมนบ่อยเขาว่าพักเสร็จมนในทางโหราศาสตร์หมายถึง บางเดือนแกก็เดินเร็วบางเดือนแกก็เดินช้าบางเดือนแกก็ บางทีแกก็พักอยู่กับที่นะครับเดินอยู่กับที่ก็เลยกลายเป็นว่าถอยหลังอย่างเงี้ยก็มีก็เลยในเดือนเดียวกันเลยนะดังนั้นเนี่ยมันเป็นวงโคจรที่แปลกประหลาดนะครับคล้ายๆกับดาวพลูโตอะที่มีวงโคจรตัดกับคนอื่นเขาเนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีคำนิยามคำพูดว่า พุธรวนเรนะครับก็เหมือนกับดาวประจำตัวของคนราศีกันกับราศีเมถุนเนี่ยเป็นดาวพุธใช่ไหมครับก็จะเป็นคนลังเลและรวนเลนะครับเพราะดาวประจำตัวเขาส่งผลอิทธิพลแบบนั้นนะครับเขาจึงเป็นคนแบบนั้นทีนี้มันก็เลยเกี่ยวข้องกับคนทั้งสิบสองราศีหมายถึง ความคิดนะครับแล้วก็การเอาตัวรอดดังนั้นสำคัญมากนะการคุณจะเอาตัวรอดได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องดูที่ดาวพุธนะครับแล้วก็เป็นดาวแห่งการสังเกตด้วยก็จะเอาตัวรอดได้ง่ายนั่นเองนะครับยังไงก็มีความสำคัญก็เลยหยิบมาพูดให้ฟังนะครับที่เรามาเริ่มต้นนะครับดาวประจำราศีเกิดในเดือนนี้บ้างนะครับเมษายนเนี่ยบอกไว้เลยว่าขึ้นตำแหน่งสูงสุดในรอบปีเลยนะครับซึ่งในช่วงแรกจะอยู่ในราศีมีนได้ตำแหน่งอุจจาวิราชหมายถึงกำลังจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดแต่จะมาขึ้นตำแหน่งสูงสุดในเดือนนี้ช่วงสงกรานต์นั่นเองคือสงกรานต์เนี่ยคือ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีเมษ เหยียบระหว่างลูกแรกนะครับเป็นวเป็นวรคตนวางนะครับหมายถึง วาสนาของเราเนี่ยสูงสุดสูงส่วนเต็มที่เลยนะครับ ในภพสุภะคือคนราศีสิงห์กับคนราศีเมษเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กัน เพราะว่าดาวอาทิตย์อยู่ในราศีเมษเนี่ยเป็นภพสุภะส่วนคนราศีเมษเนี่ยมีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสิงห์เป็นภพปุตตะนะครับ มันหมายถึงว่า ได้ ชื่อเสียงมีความหมายพยากรณ์คล้ายกันนะครับ หมายถึงว่ามักจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีตำแหน่ง มีหน้าที่ดี แล้วก็มีพ่อด้วยนะครับที่ดี คือพ่อมักจะเป็นคนที่ไอ้ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่หมายถึงว่าแนวเนยขอโทษนะครับ โดยแนวพื้นดวงเดิมนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ หรือใครที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีคู่ที่โดดเด่น คู่ที่มีชื่อเสียง คู่ที่เด่นที่ดังนะครับ มีมีความสามารถมากอะไรแบบเนี้ยพ่อเหมือนกันนะครับ ก็จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้ชายมากกว่าเพราะดาวที่เป็นเพศชาย ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะปรากฏเป็นสามีหรือเป็นแฟนนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นลักษณะของพ่อแทนนะครับ เป็นลักษณะนี้หรือตัวเองก็ได้นะครับ เพราะเป็นดาวประจำตัว ก็แล้วแต่แต่เป็นเกี่ยวกับเพศชายไม่ใช่เพศหญิงนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะเป็นลักษณะที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเครดิตทางการเงินเรียกเครดิตนะครับ หมายถึงมีเครดิตที่ดีไปกู้ไปยืมไปทำอะไรเนี่ยดูเครดิตดีหมดนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของผลงานเนี่ยก็จะโดดเด่นอยู่ท่ามกลางสังคมอยู่ มีคนนับหน้าถือตาอะไรแบบนี้นะครับ มีวาสนาที่เด่นมากๆ เพราะได้ตำแหน่งสูงสุดในรอบปีด้วย แล้วมันบ่อยครั้งด้วยนะ คือปีละครั้งอะพูดง่ายๆ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นตำแหน่งได้เร็วมากสำหรับคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่ายและดี มันเป็นดาวประจำตัว ดาวดวงเดียวกันกับความสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยเนาะ ก็เป็นโชคดีของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบปีนี้เลยทีเดียวนะครับ ในเดือนนี้ อ่า ก็พยายามเกี่ยวกับเรื่องของการที่ คือมันโดดเด่นแล้วดีได้นะครับ เพราะว่า อยู่ในภพที่ดีเนาะอะไรแบบนี้นะครับ มีเกณฑ์การได้เดินทางไกลด้วยนะครับ ไปได้ดีต่างถิ่น ใครที่มีการยกย้ายที่จะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน อันนี้ก็ดีนะครับ บางคนเนี่ยได้ย้ายไปได้ตำแหน่งดี เออ บางคนนะครับ สังเกตดูใครที่เป็นราชการเนี่ย มันเป็นดาวราชการด้วย หมายถึงว่า ใครที่ ได้ได้ตำแหน่งบางทีต้องย้ายย้ายไปอยู่ที่ไกลจากเดิม แต่ได้ตำแหน่งได้สูงขึ้นนะครับ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเหมือนกับผู้ว่าเหมือนกับนายอำเภอเหมือนกับที่ที่มีขั้นตามราชการเนี่ยมักจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือไปได้ดีต่างถิ่นนั่นเองนะครับ ก็คือย้ายไปอยู่ถิ่นใหม่แล้วได้ ชื่อเสียงได้ตำแหน่งขึ้นนั่นเองนะครับย้ายตำแหน่งขึ้นสูงขึ้นเนาะก็ถือว่าดี ต่อไปเรามาดูเรื่องของการโคจรย้ายราศีในเดือนนี้บ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ดาวพุธ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ จะมีการโคจรย้ายราศีดวงแรกคือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าสู่ราศีเมษ กุมกับดาวประจำตัวเป็นคู่ สมอ่าเป็นคู่วิชาการนะครับดาวพุธไม่มีตำแหน่งแต่กลุ่มกับดาวอาทิตย์เป็นอุดเนี่ยนะครับแต่แต่อุดเนี่ยทีหลังนะดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเนี่ยมาทีหลังดาวพุธรอก่อนนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยโคจรย้ายราศีดวงที่สามนะครับแต่ดาวพุธย้ายเข้าไปก่อนนะครับหมายถึงว่า พุธเก้าเนี่ยต้องระวังมีดีมีเสียมีเสียเล็กๆแฝงอยู่ข้อดีหมายถึงว่า มี มีมีการวางแผนมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะแผนในอนาคตนะครับคือมันเป็นแค่นามธรรมไม่ใช่รูปธรรมหมายถึงว่าเราจะมองการไกลแล้วมองเห็นอนาคตแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะหมายดาวพุธหมายถึงสติปัญญาหมายถึงสติที่ หรือการวางแผนก็ได้นะครับเพราะพุธหมายถึงเอกสารหมายถึงการวางแผนการทำ วางแผนล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะครับเพื่อที่จะแพลนในอนาคตว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรแบบนี้พอดาวอาทิตย์มาต้องก็คือดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวแห่งการเริ่มต้นดังนั้นเนี่ยมันก็หมายถึงว่าการเซ็นสัญญาการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับในลักษณะที่เกิดความสำเร็จได้ง่ายแต่ต้องวางแผนไว้ก่อนเพราะดาวพุธเข้าไปก่อนถูกไหมครับดาวพุธเข้ามาปุ๊บต้องวางแผนไว้ก่อนรอดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเข้ามาปุ๊บเป็นอุดในวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยก็หมายความว่าวางแผนแล้วก็จะสำเร็จได้ง่ายมากนะครับแล้วก็โดดเด่นขึ้นมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ค่อนข้างให้คุณประโยชน์ในเรื่องของความสำเร็จได้ง่ายด้วยนะครับ ก็เป็นลักษณะสัมพันธ์กันเนาะต่อไปเราย้อนกลับไปนะครับดวงที่สองคือดาวศุกร์มีการโคจรย้ายราศีดวงที่สองคือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนสงกรานต์เนาะได้ตำแหน่งประ อันนี้ก็มีดีมีเสียไม่แน่นอนประหมายถึงปูปุปะปะเนี่ยหมายถึงเดี๋ยวมีเดี๋ยวหายเดี๋ยวมีเดี๋ยวได้นะครับก็เป็นลักษณะที่มันไม่ไม่ต่อเนื่องเออพูดง่ายๆซึ่งเป็นชุดที่ดีมาก พุธกับศุกร์เข้าไปก่อนคู่ธาตุน้ำนะครับอยู่ในภพสุภะหมายถึงมีเกณฑ์การแต่งงานนะครับมีเกณฑ์การได้เนื้อคู่มีเนื้อหอมนะครับเนื้อหอมแล้วจะได้คู่คนโสดได้คู่คนคู่ได้แต่งงานคนแต่งงานก็ได้ครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆดีมากนะครับแต่มันช่วงสั้นๆเท่านั้นเองเนาะก็แล้วแต่ว่าใครจะแพลนเวลาถึงตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับมันก็ ถ้าใครจัดงานทันหรืออะไรทันวางแผนทันเนี่ยก็จะได้ในสิ่งนี้แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจรอปีหน้าเพราะว่ามันมีทุกปีเนาะเป็นลักษณะนี้ทีนี้ พอดาวประจำตัวเข้ากลุ่มเนี่ยก็จะเป็นชุดที่ดีมากไม่มีการขัดแย้งกันอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยนะครับเป็นคู่สมพลคือการรวมพลังกันของดวงดาวให้เกิดความเข้มแข็งมีเสน่ห์มีการจดทะเบียนการร่วมหุ้นอะไรเงี้ยโอ้ดีมากๆนะครับถือว่าอยู่ในภพสุภาความสำเร็จความอนาคตทุกอย่างดีไปหมดนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีพอสมควรดีมากๆเลยก็ว่าได้ในรอบปีเลยนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยก็ถือว่ายินดีด้วยกับคนราศีสิงห์เนาะต่อไปดาวดวงต่อไปคือดาวดาวอังคารจะมีการโคจรย้ายราศีดวงสุดท้ายนะครับดาวอังคารเนี่ยตอนแรกอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่ง ประและราชาโชคนะครับหมายถึง ทำน้อยแต่ได้ผลที่ดีมีคนช่วยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับหมายความว่าราชาโชคเนี่ยแปลว่าคนมองเห็นคุณค่าคนให้ หยิบยื่นให้ง่ายๆนะครับไม่ต้องลงแรงเพราะดาวอังคารหมายถึงการกระทำหมายถึงการขยันแต่เมื่อมันเป็นประแปลว่าขี้เกียจหรือไม่ไม่ต้องลงแรงมากอ่ะเออแต่พอได้ราชาโชคอ่ะมีคนหยิบยื่นให้ง่ายก็แปลว่าเราไม่ต้องทำเหนื่อยมากแต่ระวังข้อเสียเล็กๆคือแฝงไปด้วย ความขี้เกียจอะไรแบบนี้นะครับคือหมายถึงว่ามันได้ง่ายจนเราไม่อยากทำอะไรเลยเพราะมันได้ง่ายเอาง่ายๆเข้าว่าอะไรแบบนี้จะติดเป็นนิสัยเพราะว่าดาวอังคารจะย้ายราศีอีกครั้งในวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยอันเนี้ย จะได้ยากขึ้นเนื่องจากว่าอยู่ในเรือนพุธเป็นคู่ศัตรูมันต้องบุกบ่าฝ่าฟันเล็กน้อยอยู่ในราศีธาตุลมปลายธาตุเนี่ย ติดจะขี้เกียจเหมือนเดิมหมายถึงเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งอยากได้คือทำมันสุดทาง อยากมีอยากได้อะทำสุดทางเลยคือแบบมุ่งมั่นเอาให้ได้แต่ ถ้าเผื่อไม่อยากได้คือไม่เอาเลยหันหลังหนีฉันไม่อยากทำนะครับก็คือกลายเป็นว่าขี้เกียจหรืออาจจะทำให้เรานั้นตกต่ำได้เพราะว่า มันดูหล่อแหละมันดูไม่ไม่จริงจังเอาไม่เอาจริงเอาจังผู้ใหญ่เห็นเราก็จะหาว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอเอยแบบ หล่อแหละอะไรแบบนี้คือเขามองภาพพจน์เราไม่ดีทั้งที่ดาวภาพพจน์ของเราเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยมันดีมากมันแปลว่ามันขัดแย้งกันดังนั้นเนี่ยมันจึงบีบบังคับให้เราเนี่ย ต้องทำในสิ่งที่เออไม่อยากทำนะแต่ต้องอดทนอะไรแบบนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยนะครับมันต้องอดทนในภพอริเนี่ยปัญหาอุปสรรคจะวิ่งเข้ามาหาถ้าเราขี้เกียจดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายาม โฮเข้าไว้หรือเขาเรียกว่าต้องพยายามทำแบบเรื่อยๆอย่างมั่นคงอย่างสม่ำเสมอเออมันเลยกลายเป็นว่ามั่นคงเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ เพิ่ม passion ในตัวเพิ่มจุดสนใจเพิ่ม ไฟให้กับตัวเองนะครับแล้วเราจะดีเพราะตำแหน่งอุดเนี่ยมันคือไฟธาตุไฟต้นธาตุนะครับคือรุนแรงมากหมายถึงว่าเรามีไฟแล้วล่ะแต่ต้องโฟกัสให้ถูกทางว่า เราทำเพื่ออะไรเราทำเราต้องตั้งเป้าหมายครับว่าโฟกัสหมายถึงการตั้งเป้าหมายและ เดินหาจุดเป้าหมายว่า ฉันทำแล้วฉันได้อะไร ฉันทำแล้วมันจะดียังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วดีต่อเราแล้วดีต่อใครด้วยบ้างหรือเปล่าอย่างเช่นครอบครัวคือพยายามมองมอง plan ให้ได้ทุกรอบทุกด้านเพราะบางทีเราอาจฉันก็ไม่ได้อยากได้แต่ว่าถ้าเรามองไปลักษณะของครอบครัว เราทำเพื่อครอบครัวอย่างเงี้ยมันก็จะมีแรงฮึดใช่ไหมครับอะไรแบบเงี้ยคือพยายามโฟกัสหลายๆจุดทำเพื่อแฟนทำเพื่ออ่า แฟนนะก็ดีๆนะแต่เราเนี่ยยังต้อยต่ำอยู่เลยอ่ะทำให้มันเหมาะสมกันทำให้มัน match กันเงี้ยก็หมายถึงว่าหาแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้ครับแล้วเราจะสามารถโกไปได้ไกลแล้วเราก็จะสามารถ สมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เราจะได้เพราะวาสนาได้ตำแหน่งสูงมากๆเลยแต่ถ้าเราขี้เกียจเนี่ยทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีนะอย่าลืมว่าดวงดาวบอกว่าดีแต่ถ้าเราไม่ทำตามมันก็ไม่ได้ดีนะครับอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราด้วย ดวงดาวบ่งบอกอนาคตแล้วอะไรจะเกิดขึ้น เรามีหน้าที่กระทำและปรับเปลี่ยน มันร้ายก็ปรับเปลี่ยนให้มันดีซะ ถ้ามันดีก็ยิ่งส่งเสริมทำให้มันดีขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าโชคลาภมาแล้วอ่ะรออยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวโชคลาภจะมาหาฉันแล้ว คือขี้เกียจไปเลยอะไรแบบไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ คือหมายถึงว่าถ้าไม่ทำคือไม่ได้ อย่า อย่าเอาง่ายเข้าว่าชีวิตนี้ชีวิตคนเราอย่าเกิดมาไม่มีอะไรได้ง่ายครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเหงื่อไม่ออกเนี่ยมันก็ไม่ได้ คนที่โชคดีอ่ะไม่ได้มีโชคดีตลอดเวลา หรือไม่ได้โชคดีตลอดทุกครั้งไป แต่คนที่โชคร้ายอยู่ก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะไม่มีใครโชคร้ายตลอดชีวิตนะครับ จำคำนี้เอาไว้ เหมือนเพลงของคริสตี้อ่ะเคยร้องเอาไว้นะครับ ก็ไม่เคยฟังแต่เคยได้ยินชื่อนะครับ ว่าไม่มีใครโชคร้ายตลอดชีวิต มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าสัจธรรมแห่งความเป็นจริงของโลกใบนี้นะครับ ตามพระพุทธศาสนาได้สั่งสอนเอาไว้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกอย่างไม่มีอะไรจีรัง ดังนั้นเนี่ยชื่อเสียงมีมีได้ก็มีตก อ่า โชคดีมีได้ก็มีหมด คนที่ทุกข์เมื่อทุกข์แล้วเดี๋ยวโชคดีก็จะเข้ามา ดังนั้นเนี่ยความทุกข์ก็ไม่จีรังเหมือนกันนะครับ ดังนั้นความสุขก็จะเข้ามาแทรก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทุกข์อยู่เตรียมตัวจะได้ความสุข แต่คุณต้องไขว่คว้าและพยายามนะครับ ไม่ใช่ว่าตายอดตายอยากอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็แบบว่ารอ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  ถ้าได้รอก็มีแต่รอรอทางชาตินะครับ ไม่มีทางที่ดีขึ้น แต่ถ้าอยากดีต้องทำเอานะครับ ความดีเนี่ยความสุขเนี่ยไม่มีขายต้องทำเอา อยากได้ต้องทำเอานะครับ เออ อะไรแบบนี้ยังไงก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ ในเดือนเมษายนมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะคิดไปทางไหนทำแบบไหนนะครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทุกอย่างอยู่ที่กฎธรรม อ่า กฎแห่งสัจธรรมแห่งความเป็นจริงนี้นะครับ ที่คนเราหนีหนีไม่ได้นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ